สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม ตอนนี้อยู่กับช่างปวงครับผม มาสิพามาเบิ่ง ความคืบหน้านะครับ ของ บักคอกหมู ครับนี่ เริ่มคุ้นแล้วครับ บ่ค่อยมีเวลาครับผม งานหลายครับเฮ็ดงาน นะครับ นี่ครับให้กินอาหารครับ มื้อนี้กินข้าวเปลือกผสมหัวอาหาร อาหารหมูนมครับ เร่งให้มันสมบูรณ์ไวๆเนาะ ถ่ายขนครับนี่ มีสมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ หนุ่มๆน้อยๆครับ คิดว่าสิรอดนะครับบักนี้ครับ เอ่อ อยู่ในรัง อยู่ในกล่องในรังสองมือนะครับ มัดปีกมัดขาครับ แต่ว่าก็รอดมาได้นะครับ คิดว่าคือสิอายุ อยู่นำกันด้นด้นเติบอยู่ ครับเบิ่งบักคอกหมูครับนี่ ความสมบูรณ์ครับ ห่างหายไปหลายเดือนครับผม เดี๋ยวสิมีขึ้นแจกนะครับ มีขึ้นไก่แจกนะครับผม เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้แหละ นี่ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยาก ขัง ให้มันอยู่ในห้องได้ด้นๆนะครับในเฮ็ดแบบนี้เด้อเอาไก่แม่ไว้นำครับ ไก่น้อยไก่แม่สาวจั่งซี้นะ ขังไว้ครับ บ่ได้เปิดครับบ่เคยเข้าไปจกจับไก่จักเทื่อนะครับ คือปิดแล้วปิดเลยนะครับนี่ ทายาทชุดแรก ตายนะครับตายเพราะว่าผมว่าสิลองให้มันเลี้ยงเองเบิ่งนะครับ มันก็ทั้งฝนทั้ง ถูกฝนถูกหยังแหน่ อากาศดินมันชื้นมันชุ่มนะครับ ตาย นี่ครับรอชุดต่อไปนะครับรอสมบูรณ์กว่านี้ก่อน ทางข้างนะครับก็มีแต่ไก่ ตัวนี้ ตัวใส่ต่อ ตั้งแต่ปีที่แล้วครับนี่ ใส่ตัวนี้แล้วครับต่อตลอดครับ อีกตัวหนึ่งครับ เลี้ยงไก่แม่สิให้เป็นต่อนี่ยากเลยครับ สิบตัวก็บ่เป็นตัวหนึ่งเลยครับ ลองเบิ่งเด้อ ไผบ่เชื่อผมก็ลองลองเลี้ยงเบิ่งครับ พยายามครับ สิพยายามสิให้มันได้ลูกนะครับ แต่ก็มีลูกเลือดห้าสิบอยู่นะครับ มีเลือดห้าสิบอยู่สองชุดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งนะครับ เลือดห้าสิบสองชุดใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วใหญ่แล้วตัวผู้มันก็ใส่เป็นไก่หนุ่มนะครับ ตัวผู้หนุ่มหนุ่มพอออกต่อแล้วครับนี่ผมกำลังกำลังช่ำอยู่กำลังฝึกอยู่เนี่ยครับ เสียงขันครับนี่แหละครับ เสียงขี้ไหลแหละลองเบิ่งอ่านะครับนี่ครับผมมีเวลาไปต่อครับผม ช่วงนี้ก็เข้าฤดูกาลต่อไก่แล้วเนาะก็อาจสิต่อยากแหน่ครับ เพราะว่าไก่มันมีโตตัวแม่หลายเนาะตัวผู้จ่าฝูงตัวที่มันขันนั่นมันสิมีตัวตัวแม่ติดตามหลายครับ ต่อยากครับ ต้องเอาตัวเมียไปดักนะครับ ตัวเมียไปดัก ใส่ขึ้นหลายๆดักทางดักหน้าดักหลัง ดักทางเขาทางออกครับ ลองลองมึงครับผมงานเริ่มดิ้นแล้ว บ่เคยเฝ้าครับบ่บ่ได้นั่งเฝ้าจักเทื่อ มีแต่ให้ข้าวแล้วก็ย่างหนี เอาละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งครับ บักเลือดห้าสิบ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ